สวัสดีวัยรุ่น วันนี้ผมมี trick เล็กๆ มาแนะนำให้กับวัยรุ่นเวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วกัน ที่เป็นสตาร์ทเท้าลูก หกหกชักห้า ปัญหาที่เจอคืออะไรไหมครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเจอกันมาหรือยังนะ แต่ผมเจอมาเยอะละคันสตาร์ทตรงเนี้ยมันชอบแตกเห็นไหมเคยเจอไหมวันนี้ผมมีวิธีแก้นะครับ อันนี้จุดที่หนึ่งนะ อันนี้แข้งใหม่นะ แข้งเบิกศูนย์นะ จุดที่สองนี้ชอบแตกใครเจอไหมวัยรุ่นอ่า ใครเจอไหมตรงนี้ชอบแตกแบบบากลูกปืนตรงนี้แตกมาเลย เนี่ยบางเนี้ยมันแตกเพราะเนื้อนี้มันเหลือบางเห็นไหมวัยรุ่นเนี่ยบางบางนิดเดียวเองเวลากระแทกเกียร์หรือยัดเกียร์สับโดดสับโดดขาแข็งแข็ง torque ก็เยอะแตกอ่าใครเคยเจอบ้างนะครับบางทีแตกมาถึงตรงนี้เลย วันนี้ผมมีวิธีแก้มาให้ดู อันเนี้ยเป็นแข้งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันอันนี้ที่ผมแก้นะนี่ผมเชื่อมนี่เลยเห็นไหมอ่าเชื่อมดามมันไปเลยนะครับให้เนื้อที่เนี่ยการรับน้ำหนักของคันสตาร์ทอ่ะเวลาเราสตาร์ทที่มันกำลังอัดเยอะมันจะได้ไม่แตกเรากระแทกไปมันก็จะรับน้ำหนักได้เยอะครับอันนี้ผมทำแล้วรู้สึกว่ามันใช้ได้ผลก็เลยเอามาบอกต่อทำไม่ทำผมไม่ได้ว่าอะไรครับมันไม่ใช่รถผมอยู่แล้วนะครับจุดที่สองเห็นไหมทำให้มันหนาเห็นไหมที่ผมบอกเนี่ยโดยการเชื่อมไปเลยนะครับนี่กันมันแตกก่อนเลยครับมันยังไม่แตกไหมเราได้เปรียบเราเชื่อมก่อนเลยครับนี่สองจุดเนี่ยอันนี้ครับอ่าอันนี้ก็ฝากเป็นอีกหนึ่ง trick แล้วกันปัญหาที่เจอปัญหาที่เกิดเราแก้ไขได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างแล้วกันอันนี้แข้งแข้ง เอ็ม เอ็ก นะแข้งประวานมันเว้างี้ใช่ไหมถ้าใครแบบอยากเอาไปใส่ฝาคลัตช์แล้วไม่อยากเชื่อมฝาคลัตช์อ่ะนี่ ทำได้ครับลงกลึงช่างอ้อมครับเชื่อมตรงนี้ขึ้นมาเลยนี่ใส่ฝาคลัตช์ เอ็ม ได้เลยมันก็จะปิดสนิทครับมันก็จะไม่รั่วครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มี trick เล็ก ๆ มาฝากสอง สาม สี่ข้อเนี่ยใครที่เจอปัญหาใครที่หาทางแก้ปัญหา หรือใครที่จะคิดป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดก็สามารถส่งมาทำได้นะครับฝากไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะครับผมช่างอ้อมมาโป่งครับ